กินใกล้ๆเลยยับเอาโหลดพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่กับช่องเดียวหงายหลังเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <coughs> พาพี่น้องมากินลาบปลากระป๋องพี่น้อง ลาบปลากระป๋องพี่น้องอาหารบ้านๆเฮาเลยนี่ อาหารคู่คู่ร้อนพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่กับช่องเดียวหงายหลังเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <coughs> พาพี่น้องมากินลาบปลากระป๋องพี่น้องนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวทุกคนสิบ่เห็นลาบปลากระป๋องเหนียวๆแซ่บๆโลดนี่ จักกระป๋องเหรอ อีแม่จะลาบกระป๋องเหรอ ป๋องหนึงพี่น้องญาติกินบ่เบิดนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ข้าว ฮ้อนๆพี่น้องนึ่งมาใหม่ๆเลย อันหลายคนก็สิว่ามันแปลกๆเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้กินข้างนอกเด้อพี่น้องเนาะกินอยู่ในเรือน แสงมันได้เนาะพี่น้องเนาะมันสะดวกพร้อมเวลาถ่ายคลิปนี่เนาะพี่น้องคือสิเห็นอยู่ดอกว่านี่ มาพี่น้องมา แต่งผ้าขาวผ้าหนามพี่น้องกินนำกันโลด เอ้ย ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นึ่งมาใหม่ๆกินโลด จ้ำคุยโลดพี่น้อง ลาบปลากระป๋องพี่น้องอาหารบ้านๆเฮาเลยนี่ อาหารคู่คู่ร้อนพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลงคลิปโดน เพราะว่าบ่ค่อยมีเมนูมาลงคลิปเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หน้าประตูคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> หนามัน กล่องเอียงพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเนาะ แซ่บตัวละพี่น้องลาบปลากระป๋องพี่น้อง ใส่ปักพริกข้าวคั่วหัวหอมลงไปเนาะพี่น้องเนาะ มันกับเมนูง่ายๆเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เมนูง่ายๆกินง่ายๆเลย ข้าวจ้ำเลยพี่น้อง ผักกาด มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แต่งปลาเขาปลาหนามไม่กินน้ำกันครับผม จับใบ มือบ่ใหญ่บ่กินน้ำพี่น้อง จับหมด แซ่บพี่น้องไข่ไม่ใหญ่ลาบให้พี่น้องเอ้ย ลาบอันปลากระป๋อง นี่เนาะ เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเข่าพี่น้องห่อนอุ่นๆแสบๆด้วย จำเป๊ะลงไปพี่น้อง พักพักพัก จังหวะนี้ต้องสดเอาแล้วพี่น้อง กินใกล้ๆเลยยับอร่อยพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ประมาณ แรงๆเนาะพี่น้องเนาะ จะกินให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ผมว่าถ่ายแบบนี้มันง่ายกว่าพี่น้องเลย ใกล้กว่าจะเป็นแบบนั่งถ่ายอยู่หั่นนะมันจัดกล่องยากพี่น้อง อันนี้สะดวกกว่าอีก จับกุยข้ามเขาเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้ออาหารง่ายๆเด้อพี่น้อง กินอาหารง่ายๆมื้อนี้ แซ่บพี่น้องแซ่บ กินคนเดียวพี่น้องพ่อใหญ่บ่กินน้ำมื้อนี้ เฮ้ย ตะไคร้พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ตะไคร้หัวหอม ใส่ลงไปโหลด ข้าวโอนห่อนพี่น้องกินหยังก็แซ่บบัดนี้ เนาะพี่น้อง การผักกาด เห็นแล้วพี่น้องเนาะ อาจจะไม่ค่อยเห็นปานใด เขาอยู่หนาเฮือน <laughs> อันนี้กินเขาอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย กินเขาอยู่ในเฮือน มื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเดี๋ยวญาติพี่น้องเมื่อ กินสิเบิดพี่น้อง กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ว่ะ เดี๋ยวจะถือถ้วยให้เบิ่งหน่อย แบบครับพี่น้อง อาหารบ้าน เห็นเสียงรบกวนนะแม่เนาะ แม่ยายเพิ่นเฮ็ดแนวกิน โอ้ยกินคักพี่น้องเบิ่งเขาพี่น้องเอ้ยเต็มกองจากเต็มกองเหลือโอ้ยอยู่ครึ่ง เขาแรงพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง เมนูที่ผมเอามาฝากมาตอนพี่น้องเนาะอาหารง่ายๆหรอกพี่น้องบ่ยากอาหารเนี่ย ไผมีปลากระป๋องวัวเลื่อนบ่ยากพี่น้อง ลาบก็คือแบบ ใส่พวกเครื่องปรุงพริกผง ปลาข้าวคั่วเป็นสีเนาะพี่น้องเนาะ นะพี่น้อง เมนูอาหารบ้านๆเฮา แซ่บพี่น้อง ไผก็เบิ่งแล้วก็มักก็ กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามให้ผมนำเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผมขอบคุณครับ